เทคนิคการทำดอกมะลิแย้มเราเอาไว้ร้อยบนอุบะสามขาเพื่อนในเพจทักมาขอวิธีการทำช้าๆแล้วค่ะวิธีทำดอกมะลิแย้ม
ที่ มีเพื่อน มา
ช้าๆชัดๆคลิปยาวฉบับเต็มสปีดไม่ตัดคลิปดูแล้วทำได้ตามนี้เลย
ไม่เร่ง
ใช้ลวดกำมะหยี่สีขาว1เส้นแบบใช้ปากกาวางเป็นแนวนอน
ตัว
วางลวดกำมะหยี่พาดลงมากดไว้ด้วยนิ้วโป้งม้วน4รอบ บีบชิดกันม้วน 1-2 รอบ ดึงปากกาออก เลือกปลายด้านที่ยาวสอดกลับเข้าไป และขั้นตอนที่สำคัญเวลาที่เราร้อยแล้วหารูไม่เจอ รูของเขาจะอยู่ตรงนี้เลยจะไม่พันตรงนี้แน่นจนเกินไปม้วน
เรา ม้วน
2-3 รอบ พับลงแล้วกางออกสังเกตว่าถ้าเราม้วนขั้นตอนที่แล้วแน่นจนเกินไป ช่วงที่เรากางตรงนี้มันจะแน่น ไม่สามารถดึงออกหรือขยับให้ดอกเท่ากันได้ถ้าเราม้วนแบบพอดี
ถ้า
กลีบไหนที่ไม่เท่ากัน เราสามารถดึงยืดออกมาได้จากนั้นก็บีบลงมาไม่ต้องแบนมาก
จาก
จัดให้กลีบดอกเท่ากัน ถ้ามีส่วนไหนที่ไม่เท่ากันเราก็ดึงออกมาบิดให้เป็นกลีบดอก
และ
จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ ตัดปลายออกได้เลย และส่วนที่สำคัญคือตรงนี้เลย เราจะซ่อนปมที่ตัดไว้ด้านใน ถ้าเราไม่ซ่อนไว้ด้านใน เราจะเห็นปมที่เป็นรอยตัด เราใช้นิ้วโป้งกดตรงกลาง แล้วงอปลายกลีบเข้ามา ให้มีลักษณะงุ้มเข้า เหมือนดอกมะลิแย้มถ้าเราจะทำให้ตูมเราก็บีบเข้ามาอีก ในคลิปก่อนๆที่เราลงวิธีการทำมาลัยฉบับเต็มเราก็ทำแบบนี้นะคะ แต่เพื่อนๆอาจไม่ทันสังเกต วันนี้เราเลยเอาเทคนิควิธีนี้มาทำเป็นคลิปวิดีโอฉบับเต็มช้าๆให้เพื่อนๆ มีหลายคนที่ยังไม่ทราบถึงวิธีการนี้ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆท่านอื่นดูด้วยนะคะแบบนี้ร้อยง่ายและไม่เห็นรอยตัดก่อนหน้านี้มาลัย3พวงแรกของเราก็ไม่ได้ทำแบบนี้
ก่อน จนไปเจอ
คลิปพี่ท่านหนึ่งที่สอนวิธีการนี้มาเรานำมาบอกต่อในวิดีโอนี้เพื่อนๆทำแล้วติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย
และ หาก ถ้าเรารู้เราจะมาตอบคอมเมนต์ให้ค่ะ